ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ อยู่กับผมเอ็มคนเดิมเลยนะครับนะ และแล้วในที่สุดเราก็ได้เจ้าน้อง Power มาอยู่ใน ไอ ดี เราสักทีนะ เออ ฮ่าเย้ ก็โอเคนะคุณไม่ต้องบอกนะว่าเราอยู่กันกับเกมอะไรนะ ใช่เราอยู่กันกับเกมโซกังอย่าง Anime Adventure กันอีกแล้วนะ เราไม่ตบมือให้มันหรอกนะ เพราะว่าเราตบมือให้แค่น้อง Power ไปนะ เออ ก็โอเคอย่างที่พูดไปข้างต้นนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเจ้าน้อง Power กันเลยนะ เออ ซึ่งน้อง Power เรา Evo เสร็จแล้วเรียบร้อยนะ นี่ เจ้า Power Field นะ ซึ่งเราไม่รู้ว่า Field มันแปลว่าอะไรนะ เออ ซึ่งน้อง Power เป็นตัวละครตีกายภาพนะ เออ ก็นั่นแหละ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูน้อง Power กันนะ หลังจากที่เรารอคอยมานานแสนนานนะนะ จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันแล้วกัน ไป let's go ก็โอเคนะ ตอนนี้เราก็เข้าเกมกันมาเป็นที่เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูเจ้าน้อง Power กันดีกว่าเนาะ ก็น้อง Power ของเราตอนนี้มีเลเวลแค่ ห้าสิบสี่ นะ แล้วก็ค่าวางมันอยู่ที่ พันสามร้อย นะ เออ เดี๋ยวเรามาดูโมเดลกันก่อนแล้วกันเนาะ ปึ๊บ นี่ ซึ่งโมเดลน้องก็เป็นประมาณนี้นะ ก็เหมือนในเรื่องเดะเลย ใช่ เหมือนในเรื่องเดะเลย โมเดลค่อนข้างสวยอยู่นะ เออ ก็ละอย่างว่านะมันเป็นร่างปกติมันก็ไม่ค่อยมีอะไรหรอกนะ แล้วก็มีออร่าสีแดงๆ อันนี้คือเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ น่าจะเป็นออร่าเลือดปะเออ เพราะว่านางเป็นอสูรเลือดเนี่ยเนาะ เออ ไม่ใช่อสูรดิ เขาเรียกปีศาจปะ ปีศาจเลือดเนาะ เออ ก็โอเคนะ เปิดมาน้อง Power เขาตีเป็นแบบว่าทรงโคนนะ เออ แล้วก็ damage ต้นอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบหก นะ ความเร็วโจมตีหรือ เอส พี เอ อยู่ที่ หกจุดห้า วินะ แล้วก็ระยะอยู่ที่ ยี่สิบจุดห้า นะ ซึ่งมันอาจจะดูกังนิดนึงนะ เพราะว่าเวลมันน้อยนะ เออ อันนี้คืออวยเว้ย เออ ความอวยไง เออ ก็ ถ้าโจมตีแรกเหมือนจะเป็นการเสกดาบขึ้นมาแล้วก็พุ่งเข้าไปฟันนะ ติด ติดเลือดไหลได้ปะ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะ ชึบ ชึบ เอิ่ม ติดไหมเนี่ย ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวลองดูมันตีใหม่ ชึบ ชึบ ติดไหมเนี่ย ชึบ ชึบ เหมือนจะไม่ติดแฮะ น่าจะไม่ ไม่ตีติดเลือดนะ เออ ก็ท่าแรกประมาณนี้นะ เสกดาบจากเลือดขึ้นมาแล้วก็ฟันเข้าไปข้างหน้านะ เออ สองฮิตเนาะ เฮ้ย แต่อันนี้มันติดอ่ะ เออ ช่างมันเถอะ ไม่เข้าใจเว้ย โอเค เอาไป โอเค ขั้นต่อไปนะ ชื่อว่า Blood Hammer นะ หรือว่าค้อนเลือดนั่นแหละ เออ ปึ๊บ ก็จะเปลี่ยนการโจมตีเป็นทรง อ่า Circle แอล อี นะ ก็คือทรงกลมนั่นแหละ เดี๋ยวดูท่าหน่อยดิ ก็จะเป็นการเสกค้อนขึ้นมาแล้วก็พุ่งลงไปทุบนะ เอาใหม่สิ ปึ๊บ ตั้ม เออ ประมาณนี้ เท่นะ เออ เท่เลยแหละ อีกทีนึงดิ ปึ๊บ ตั้ม เออ ไปอัพต่อกันเลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บ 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 โอเค ขั้นต่อไปนะ จะเปลี่ยนท่าเป็นชื่อว่า Blood Scribe นะ หรือว่าเคียวเลือดนั่นแหละ เออ อัพเลย ปั๊บ หันมาทางนี้สิเจ๊ ก็โอเคนะ วง circle น่าจะใหญ่ขึ้นนะ แล้วก็เปลี่ยนการโจมตีเป็นใช้เคียวแทนนะไหนดูดิ ปึ๊บปึ๊บ ไปอย่างไหนดูใหม่ ตุ๊บเสกเคียวขึ้นมากระโดดพุ่งเข้าไปแล้วก็ฟันชิบชับ แล้วก็นั่นแหละ เออนั่นแหละเออ เท่นะ ฟันสองทีแล้วก็แบบมีออร่าเลือดพุ่งขึ้นมานะ เป็นบ่อเลือดพุ่งขึ้นมานะ เออ ปัง เออ เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกันเนาะ ปั๊บ ปั๊บ โอเคก็ตันแล้วนะสำหรับเจ้าน้อง Power นะ เหมือนน้อง Power จะมีแบบว่าท่าโจมตีสามท่านะ ก็คือใช้ดาบ ใช้ค้อนแล้วก็ใช้เคียวนะ เออ ประมาณนั้น ก็ damage ตาของน้อง Power นะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยสิบเก้า นะ แล้วก็ความเร็วโจมตีหรือ เอส พี เอ อยู่ที่ สาม ไม่ใช่ สาม ดิ แปดจุดสาม วินะ เออ แล้วก็ระยะโจมตีที่ สามสิบห้าจุดเจ็ด นะ เออ ซึ่งหลังจากที่เราไปอ่านในวิกิมานะ เห็นเขาบอกว่าน้อง Power เนี่ย ถ้าเราเล่นกับตัวที่มันตีติดเลือดไหลอ่ะ คือน้องเขาจะ boost boost damage ของตัวตีเลือดไหลอ่ะประมาณ ห้า เท่าเว้ย เออ ซึ่งค่อนข้างเก่งนะ ประมาณนี้นะ กับน้อง Power ก็โอเคนะ จบกันไปแล้วนะสำหรับการมาดูน้อง Power นะ เออ ส่วนตัวคิดว่ามันเก่งมากนะ เพราะว่าเราอวยตัวนี้อย่างมหาศาลนะ จริงๆเราอวยโคเบนี้มากกว่านะ แต่ว่าเราก็ไม่ติดเนี่ย เพราะว่าเราได้น้อง Power มา จริงๆเราอวยโคเบนี้กับ Power นะ ในเรื่อง Chainsaw Man เนี่ย เออ ก็โอเคประมาณนี้นะสำหรับ Power นะ โอเคก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นอะไรไว้เจอกันนะ เอ้ยเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันก่อนจะจบนะ เดี๋ยวเราขอถามหน่อยละกันนะ คือเรามีไอเดียว่าคือถ้าสมมุติว่าเรารีวิวตัวเสร็จอย่างเงี้ย คือพอรีวิวจบเงี้ย เราจะลองเอา ตัวที่เรารีวิวเนี่ยไปลงอินแล้วดูว่าได้ประมาณกี่ wave อย่างเงี้ย ทุกคนคิดว่ามันเป็นความคิดที่ดีไหม พอแบบรีวิวเสร็จปุ๊บก็ตัด footage ไปที่ตอนที่เราเอาตัวละครที่เรารีวิวเนี่ยไปลงอินอะไรเงี้ยว่ามันได้สักกี่ wave อะนะ เออ ทุกคนคิดว่ามันดีไหม เออ ลองคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยละกันเนาะ ขอเหอะ ขอให้คอมเมนต์มาด้วยละกัน อันนี้คืออยากรู้จริงๆเว้ยว่ามันจะดีหรือเปล่านะ จะได้สร้างคอนเทนต์เพิ่มเนี่ย เออ จะได้ไม่น่าเบื่อนะ แค่มานั่งดูตัวละครอะไรแบบเนี้ย เออ ก็ได้แหละประมาณนั้นนะ อย่าลืมไปคอมเมนต์ให้ด้วยละกัน ก็โอเค ไว้เท่านี้แหละคลิปนี้ พูดมาเยอะละ ไว้เจอกันคลิปหน้า ไปละ บาย